เออสีม่วงไอ้ที่เราเราเราเลือกแล้วก็เป็นบัญชีอรพินคือชื่อของพี่สาวหนูพี่กิ๊ก นั่นคือบ้านเดี่ยวบ้านนุ่นเนตรบ้านเดี่ยว และเรื่องเสื้อเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาทุกคนเรื่องเสื้อเรื่องแบบ อะไรแบบเนี้ยปฏิทินเสื้อหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ก็เลยอยากให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ นะ อย่าง อย่างด้อมคู่ก็จะเป็นบัญชีบัญชีพี่ฝ้ายเนี่ยโปร่งใสแน่นอนทุกคน โปร่งใสแน่นอน ใช่ค่ะใช่ครูขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ตุ้งมาเด้อตุ้งมาทางหนูหนูก็ฝากพี่หมวยทำอยู่ดีนั่นแน่ <laughs> พี่หมวยก็นั่งแม็กนั่งทำอยู่ดี <laughs> ใช่พี่ฝ้ายก็นั่งนับอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> ถึงจะมาทางหนูทางพี่หมวยก็ เหมือนกันทางหนูเหมือนกัน ใช่ครับหนูก็เลย จะบอกชัดเจนนะครับ บอกชัดเจนเพราะว่าบางทีบางครั้งอ่ะมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย หนูไม่รู้ด้วยไงหนูก็จะแบบอ้าวแล้วไปฝากใครอะคะไปอะไรอย่างเงี้ยไง โอ้ขอบคุณค่ะ ฮาไปเดย์ขอบคุณค่ะ แอดมินบ้านเขียวก็จะมีพี่สาวหนูค่ะ พี่สาวหนูค่ะแต่หนูก็จะบอกพี่สาวเสมอพี่สาวหนูเป็นแอดมินไงบ้านเดี่ยวอะ แล้วหนูก็จะบอกพี่สาวหนูเสมอว่า ให้คัดให้กองคนเพราะตอนนี้ก็สี่พันกว่าแล้วสี่พันกว่าคนแล้วก็อยากคัดค่ะเพราะว่าบางคนเข้าไปพิมพ์อะไรที่มันดึงดราม่าก็ไม่อยากไม่อยากให้อยู่ครับ ตรงๆชัดๆเจนๆไปเลย ที่เข้าไปมันไม่พอมีปัญหาอะไรเงี้ยไปพาดพิงคนอื่นไปแบบ ยกเราแต่ไปแต่ไปแบบไปไปพาดพิงคนอื่นเงี้ยหนูก็ไม่อยากเอาไว้ค่ะหนูก็ ครับ ใช่บ้านคู่ก็ไม่มีปัญหาค่ะบ้านคู่ไม่เคยมีปัญหาเลยสี่พันกว่าคน บ้านเดี่ยวก็ไม่เคยมีปัญหาเลยสี่พันกว่าคนน่ารักมาก หนูบอกหนู I love สองด้อมหนู I love สองสองด้อมมากๆแล้วหนูก็ขอบคุณพลังรักพลังมดพลังพลังเงียบที่อยู่ในตอตอทุกทุกคนเลยค่ะพี่ๆบางคนบางคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านเขียวไงแต่เราก็ แต่เราก็มีพลังรักมีพลังรักให้หนูมาเสมอเลยอะ support อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ การ์ตูนไม่ได้ดันเมนนะคะ ถ้าเห็นอีกอันนึงเจอกัน user ใหม่นะ กินข้าวเยอะๆครับ กินข้าวเยอะๆ อัดชีสเยอะๆ อัดนมเยอะๆ ครับ วิตามินเพิ่มลงเพิ่มเลือดอะไรก็กินได้ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่มีไชน่าเลยใช่ไชน่าไชน่า